ถ้าครั้งนี้ยุบพรรคก้าวไกลตัดสิทธิพิธา ครั้งหน้าเจอนายกรังสิมันต์โรม
พร้อมเป็นนายกไหมครับ คุณโรมครับจากโดนัทมีรูใน TikTok ครับ ถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้ก้าวไกลชนะการเลือกตั้ง
ครับ
คุณพิธากำลังจะได้เป็นนายกและ
ครับ
ปรากฏโอ้โห ยุบพรรคก้าวไกลขึ้นมา โดนัทอยากรู้คุณโรมอยากจะบอกอะไรกับประเทศไทยครับ
ข้อแรกก่อนเลยเนาะถ้าเราดูก่อนว่าเรามีเหตุอะไรในการยุบพรรคก่อนไหมเนี่ยเอาตรงๆมันไม่มีอันนี้คือคิดแบบ
ฮะ
worst case scenario แล้วนะณวันนี้ยังไม่มีกรณีไหนที่จะนำไปสู่การยุบพรรคได้ไม่รู้จะด้วยสาเหตุอะไรมีจริงๆแน่นอนเราก็ต้องตั้งพรรคใหม่
อ่า เออ ครับ
เราก็ต้องลุยกันใหม่แล้วเราก็ต้องสู้ยิ่งถ้าเกิดว่าสาเหตุของการยุบพรรคมันเป็นสาเหตุที่ไม่เป็นธรรมเราไม่ได้ทำอะไรผิดพรรคก้าวไกลไม่ยอมแน่นอนเพราะไม่งั้นถ้าเกิดเรายอมเราจะตั้งพรรคทำไมเราจะคิดนโยบายไปทำไมเราจะหาเสียงไปทำไม
ฮะ ครับ ครับ ช่อเคยพูดในเวทีปราศัยที่หนึ่งบอกว่าถ้าครั้งนี้ยุบพรรคก้าวไกลครั้งหน้าเจอนายกรังสิมันต์โรมแน่พร้อมเป็นนายกไหมครับ
แสดงว่าถ้ายุบเนี่ยต้องยุบหลังผมอายุ35นะถ้าจะให้ผมเป็นนายกเพราะว่าตอนนี้ผมอายุ31เข้าใจว่าคุณช่ออาจจะเขียนเสือให้วัวกลัว
<laughs> ขู่แล้วหนึ่ง <laughs> เออ
เอาผมไปขู่ นะครับ
แล้วสมมุติว่าถ้าแบบยุบพรรคก้าวไกลขึ้นมาจริงๆคุณโรมจะถูกตัดสิทธิ์ไหม
ไม่โดนครับไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค
โอ
แต่ว่าอย่าเพิ่งมีความสุขอะไรอย่างนี้เพราะว่าการถูกยุบพรรคอ่ะ
้ ห้า ห้า
มันไม่ใช่เรื่องปกติที่เราควรจะยอมรับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ในตอนนี้เป็นสิ่งแรกก็คือว่าทำยังไงที่จะทำให้ก้าวไกลไม่โดนยุบ
ครับ
วันนี้เวลาบอกว่าก้าวไกลจะโดนยุบอ่ะมันไม่ได้คิดอยู่บนพื้นฐานกฎหมาย
เออ
ทำไมถึงคิดว่าก้าวไกลจะโดนยุบอ่ะ
อ้าวแหม่
เพราะเรากวนมีอำนาจใช่ไหม
นี่ <laughs> นี่คือรัฐพันลึก
แสดงว่าเรากำลัง ยอมรับ
เออเออ
ถูกไหมว่าบ้านเมืองมันไม่ปกติ
เออเออ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำคือทำให้บ้านเมืองมันปกติ
ครับ ฮะ
แล้วมันจะไม่มีพรรคการเมืองไหนถูกยุบอีกแล้ว
ฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณโรมครับ